คนดูสงสัยกันทั้งโลกทรงผมหน้าม้าของลิซ่าลลิษาทำยังไงผมก็ไม่กระดิกสุดงงกันทั้งโลกสี่สาว แบล็คพิงค์ พวกเธอได้ไปร่วมรายการ Man on a Mission พร้อมเผยเรื่องราวต่างๆที่หลายคนคาดไม่ถึง โดยในส่วนของลิซ่าลลิษามโนบาลได้พูดถึงผมหน้าม้าของเธอ ซึ่งเธอได้เล่าว่าได้ตัดทรงผมนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ ศิลปินสาวยังได้เล่าอีกว่าตั้งแต่ตอนที่เธอเดบิวต์หลายคนมักจะถามว่าทำไมผมม้าของเธอไม่ขยับเลย ไม่ว่าจะเต้นแรงแค่ไหน โดยเฉพาะตอนที่พวกเธอไปเปิดการแสดงในเทศกาลดนตรีโคเชล่า เพื่อนสมาชิก แบล็คพิงค์ คนอื่นๆ ผมพันกันยุ่งไปหมด มีเพียงแค่ทรงผมเธอเท่านั้นที่ไม่เป็นอะไร ดังนั้นลิซ่าจึงได้แชร์เทคนิคที่เธอใช้เป็นประจำให้ฟังว่าก่อนจะแต่งหน้าฉันจะใช้โรลม้วนผมแล้วก็เป่าให้แห้ง ฉีดสเปรย์ตรงไปรากผม และใช้สเปรย์อื่นตรงปลายหน้าผม เธอยังบอกอีกด้วยว่าหากหน้าม้าไม่เรียงเส้น เธอจะเครียดมากๆ เมื่อพิธีกรถามว่าดังนั้นผมเธอจะแข็งหรือเปล่า ลิซ่าบอกว่าสำหรับวันนี้ไม่แข็งเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตอนขึ้นเวที ผมของเธอจะแข็งมากๆ ด้านโลเซ่รีบกล่าวเสริมว่าผมเธอแข็งมากแบบชนิดที่ว่าปาบอลไปก็คงเด้งกลับมาเลย ไม่เท่านั้นพี่ใหญ่ของวงอย่างจีซูก็ได้ร่วมวงมาว่าถ้าใครเหยียบรองเท้าหรือชนลิซ่าเธอจะไม่ว่าอะไร แต่ถ้ามีใครมาแตะหน้าม้าเธอสักหน่อย เธอจะออกหมัดทันทีเลย และลิซ่าก็ได้โชว์ท่าหลบเมื่อคนจะมาสัมผัสหน้าม้าของเธออย่างว่องไว อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามว่าถ้าต้องถ่ายโฆษณาที่ไม่มีหน้าม้าจะรับไหมลิซ่าได้ปฏิเสธทันทีอย่างไม่ลังเลใจ ฉันจะไม่ทำหรอก ลิซ่าโดนถามอีกว่าถ้าให้ หนึ่งหมื่น ล้านวอน ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท แล้วเอาหน้าม้าออกล่ะ เธอตัดสินใจอยู่ชั่วขณะก่อนบอกว่าหมื่นล้านก็ต้องทำสิ สุดท้ายเมื่อถูกถามว่าถ้า ห้าพัน ล้านวอน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เธอจะทำหรือเปล่า ลิซ่าบอกว่างั้นเอาออกครึ่งหนึ่ง เก็บหน้าม้าปัดข้างไว้แล้วกัน ว่ากันไปต่างๆนานาถึง how to หรือวิธีล็อกทรงผมแบบหน้าม้าของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าแบล็คพิงค์สาวไทยเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตที่วันนี้กลายเป็นผู้หญิงในดวงใจหรือแฟชั่นไอคอนของวัยรุ่นไทยไปแล้ว เพราะไม่ว่าจะสไตล์การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมและทรงผม คือเธอทำทรงผมทรงไหนแบบไหนก็ต้องมีคนพูดถึงและแต่งตามกันเป็นแถวๆ วินาทีนี้จึงยกให้เธอเป็นไอคอนความงามไปเลยจ้า ล่าสุดมีดราม่ากับทรงผมหน้าม้าของเธอที่หลายคนก็อดสงสัยและออกมาวิจารณ์ว่าทำไมหน้าม้าของสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ถึงไม่กระดิกเสียทรงเลย แม้เธอจะเต้นแรงแค่ไหนก็ตาม ซึ่งก็มีคนบอกว่าใช้กาวติดตาบ้างล่ะ ใช้เจลบ้างล่ะ รวมไปถึงหน้าม้าปลอมก็ว่ากันไป งานนี้ร้อนไปถึงช่างทำผมตัวจริงของสาวลิซ่าที่ล่าสุดออกมาแสดงความเห็นเลยว่ามันไม่ใช่จ้า มันไม่ใช่แบบที่พวกคุณคิดเลย ทางนี้ Hair Stylist หรือช่างผมของเธอได้โพสต์ผ่าน ไอ จี ที่ชื่อว่า เอส ซิม ศู ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า พร้อมระบุโดยสรุปได้ว่าหลายคนบอกว่าผมหน้าม้าของลิซ่านั้นติดอยู่กับหน้าผากด้วยกาว ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย สิ่งสำคัญที่สุดที่ล็อกหน้าม้าของลิซ่าให้อยู่ทรงแบบไม่กระดิกเลย นั่นก็คือการใช้ไดร์เป่าผมให้แห้งและตรงก่อน จากนั้นก็จัดแต่งทรงด้วยสเปรย์เพื่อเป็นการล็อกผมให้อยู่หมัด แล้วพอก่อนที่จะขึ้นเวทีก็ทำแบบเดิมด้วยการไดร์ผมและเซตด้วยสเปรย์อีกรอบแค่นี้เอง แล้วอย่าเข้าใจว่าใช้กาวเลย ได้ยินได้ฟังชัดๆแล้ว สาวๆหลายคนคงหายข้องใจกันนะคะ ไอเทมความงามบางอย่างก็สามารถใช้แทนกันได้ แต่หลายอย่างก็ไม่สามารถทำได้จริงๆ อันนี้ไทยรัฐวูแมนขอย้ำอีกครั้งนะคะ เพราะหากใช้แล้วเกิดปัญหาเรื่องการแพ้กาว การเป็นสิว ผิวหนังอักเสบขึ้นมา มันจะยุ่งนะคะคุณสาวๆคะ ล็อกผมหน้าม้าไม่ให้กระดิก หนึ่ง เป่าผมให้แห้ง สอง ขณะที่ไดร์ผมตรง เน้นไปที่ราก โดยให้เลือกใช้เลือกหวีทีที สาม ใช้สเปรย์ฉีดผม ฉีดลงบนผมหน้าม้า สี่ ไดร์ผมหน้าม้าให้แห้งตรงอีกครั้ง ห้า ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ก่อนจะทำซ้ำอีกรอบ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ขั้นตอนการล็อกผมหน้าม้าให้อยู่หมัด ซึ่งก็ไม่ใช่ใช้กาวติดแบบที่หลายคนเข้าใจนะคะ ทางนี้หากสาวๆจะนำไปทางไหนก็สามารถทำได้ง่ายๆ แต่ขอเตือนว่าให้ระมัดระวังเรื่องความร้อนจากไดร์เป่าผมด้วยนะคะ